คลิปนี้จะพามารับชมกระบะนิสสันกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวแคปนะคะกับ Nissan Navara Black Edition 2.5e ปี 2019.20 ค่ะ คันนี้สีแดงดำนะคะ ได้ลายสติกเกอร์นะคะ Black Edition สีดำการันตีสภาพเดิม ไมล์น้อยมากค่ะ ไมล์อยู่เพียงแค่ 60,000 กับอีก 6,000 โลเท่านั้น คันนี้ค่าตัว 389,000 ค่ะนะคะปีใหม่ไมล์น้อยค่ะนะคะรถขับมือเดียวด้วย คันนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,000 เท่านั้นได้ลายสวยๆ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดตามได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์ รถกระบะมือ 2 คัดเกรด ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถกระบะสวยๆ ที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ และคลิปนี้ค่ะ น้ำหนึ่งพาทุกท่านมาพบกับรถที่การันตีสภาพเดิม ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ และไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้น หากนำรถนะคะ ที่น้ำหนึ่งรีวิวหรือว่ารถจากเพชรยนต์ออกไปเจอหลักฐาน มีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลย เรายินดีซื้อคืนค่ะ และคลิปนี้ค่ะน้ำหนึ่งจะพาทุกท่านมาพบกับนิสสันค่ะนะคะใครที่กำลังมองหานิสสันหรือเป็นสาวกของนิสสันอยู่วันนี้น้ำหนึ่งพามารับชมนะคะกับคลิป Nissan Navara Black Edition 2.5e ปี 2019.20 คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะนะคะ ปีใหม่นะคะ ปีก็ค่อนข้างใหม่ไมล์น้อยด้วยไมล์อยู่เพียงแค่ 66,000 โลเท่านั้นเองค่ะ คันนี้ค่าตัวอยู่ที่ 389,000 ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 7,000 ค่ะ เครดิตดีฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มนะคะ ก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ7,800 นะคะ ถ้าเครดิตดีรวมทุกอย่างในยอดนะคะ ก็จะผ่อนอยู่ประมาณนี้นะคะ 7,500 7,800 อยู่ประมาณนี้ค่ะ การันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำค่ะ คุณลูกค้าขานะสนใจรายละเอียดยกหูโทรหาสอบถามได้ที่ 0961984963 หรือ 0954864565 ค่ะนะเครดิตดีดันจัดยอดได้เต็มออกรถฟรีดาวน์ได้นะคะ มีประวัติผ่อนดีผ่อนตรง มีปัญหาในเรื่องของเครดิตอย่าเก็บไว้ในใจนะคะ ยกหูโทรหาสอบถามน้ำหนึ่งได้เลยปรึกษาฟรีค่ะนะก็สอบถามได้ค่ะ ลูกค้าอยากได้รถเดี๋ยวน้ำหนึ่งจะหาทางแก้ไขปัญหาช่วยให้ลูกค้าดันนะคะดันเอารถออกไปขับได้เลยนะคะ เพราะว่าน้ำหนึ่งช่วยนะคะ ให้ลูกค้ามีรถออกไปเป็น 10-20 คันแล้วนะคะ เป็นร้อยๆคันแล้วนะคะนะสนใจรายละเอียดยังไงก็ยกหูโทรหาปรึกษาได้ฟรีค่ะคุณลูกค้าค่ะอย่าเก็บไว้ในใจนะเดี๋ยวคลิปนี้จะพาไปรับชมรอบๆคันนะคะกับ Nissan Navara Black Edition สีแดงดำคันนี้ค่ะ การันตีสภาพเดิมมาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ด้านหน้าคันนี้นะคะจะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ กรอบไฟหน้านะคะ ไม่มีรอยแตกสวยๆแบบนี้ค่ะนะเพราะว่าเราปรับสภาพให้ทุกคันกระจังหน้าค่ะสีดำ นะมาดูไฟหน้าฝั่งนี้กันบ้าง ไม่มีรอยแตกไม่มีคราบไอน้ำเกาะค่ะเราปรับสภาพให้ลูกค้าทุกคันเลยนะคะไฟหน้าสวยๆแบบนี้ค่ะแล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะการันตีสภาพเดิมเราเก็บงานล้างทำความสะอาด ปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วก่อนปล่อยนะคะเดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดแล้วก็ปรับสภาพให้อีกทีหนึ่งด้วยมาดูในส่วนของฝากระโปรงค่ะนะคะก็มีลวดลายที่เป็นสติกเกอร์สีดำสติกเกอร์ลาย Black Edition นะคะที่ดูดุดันเข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะแล้วก็คันนี้นะคะเห็นกระจกมองข้างไหมกระจกมองข้างสีดำพับปรับไฟฟ้าตัดด้วยกับเส้นสีส้มนะคะที่ตัดกับบันไดข้างที่มีเส้นสีส้มเหมือนกันให้ดูแบบเอ๊ะมีอะไรอะไรกับรุ่นนี้เนาะกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะแล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยคันนี้นะคะติดคิ้วซุ้มล้อนะคะอันนี้ติดมาจากโรงงานเลยนะคะติดมาเดิมๆจากโรงงานปกติแล้วจะไม่มีอันนี้น่าจะเพิ่มเงินนะคะติดเข้ามาอีกนะคะก็ได้เป็น ติดคิ้วกันศาสตร์ ไม่ใช่สิคิ้วขอบซุ้มล้อนะคะคิ้วกันศาสตร์เขาก็มีเนี่ยค่ะก็มีคิ้วกันศาสตร์ให้เรียบร้อยนะคะมาดูซุ้มล้อสักนิดนึงกันค่ะลูกค้าขาคันนี้นะคะก็ได้สเปคเดิมซุ้มล้อเดิมๆค่ะ นี่นะคะสเปคเดิมๆซุ้มล้อเดิมๆ การันตีสภาพเดิมเลยไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะเล่มไม่มีชำรุดสูญหายไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้นในส่วนของแม็กค่ะก็จะได้เป็นแม็กขอบ18นิ้วนะคะซีรีส์ยางของเขาคันนี้จะอยู่ที่ 265/60 R18 แม็กขอบ18แม็กสีดำนะคะก็6ลูกโลโก้ก็อยู่ตรงกลางชัดเจนเลยนะอันนี้น่าจะได้เป็นยางปี 2022 นะคะสัปดาห์ที่ 16 ยางปี 22ได้เป็นยางดันลอปไปนะคะซุ้มล้อสวยๆค่ะนะคะช่วงล่างแน่นๆมาดูในส่วนของด้านข้างค่ะนะคะก็มีสติกเกอร์ลาย Black Edition นะคะที่เป็นลายดุดันเท่ของ Nissan Navara Black Edition ค่ะนะคะตรงนี้ก็จะเป็น 2.5D DTI นะคะ VGS Turbo ก็เป็นตัวเครื่องที่ติดอยู่กระจกเดิมๆค่ะนะคะได้เป็นกระจกเดิมๆมาดู ตัวน็อตนะคะ ตัวน็อตไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไขการันตีสภาพเดิมสามารถเข้ามาทดลองขับได้ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะนิสสันกระจกก็เป็นกระจกด้านหน้าก็เป็นกระจกนิสสันนะคะส่วนแผงประตูนะคะได้เป็นแผงประตูสีดำนะคะตรงนี้เป็นหนังเดินตะเข็บได้สีส้มนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินที่เปิดด้านในเพิ่มความหรูหราเพราะว่าเป็นโครเมียมค่ะนะคะก็มีช่องใส่แก้วเนี่ยค่ะแล้วก็ประตูไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มนะคะไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยว และคันนี้ก็ได้พรมมาด้วยนะคะได้เป็นพรมมาด้วย นะพรมลายหรูหราเลยนะคะคันนี้ มาดู แคปอันนี้เป็นตัวแคปนะคะแคปเปิดได้ เกียร์ธรรมดานะคะเป็นตัว Nissan Navara Black Edition Cab 2.5e นะคะ นี่ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงก็สามารถยกหูโทรหาสอบถามได้เลยนี่ให้ดูตัวน็อตนะคะให้ดูตัวน็อต ดูตัวน็อตค่ะนะคะอันนี้ก็เป็นช่องใส่ เอกสารนะคะก็ยังมี คู่มือต่างๆนะคะก็ยังอยู่ครบชัดเจนค่ะนะคะก็ยังมีคู่มือต่างๆให้ดู นี่นะคะมีคู่มือ นี่ก็คือภายใน ค่าตัว 389,000 นะคะก็จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 7,000 เนาะมาดูตัว รอยต่อของตัวรถกันค่ะนี่ แล้วก็มาดูซุ้มล้อด้านหลัง มาดู ช่วงล่าง ช่วงล่างแน่นนะคะอันนี้น้ำหนึ่งลองขับและช่วงล่างแน่นเกียร์หนึบ แล้วก็เนี่ยค่ะคัสซีสวยๆมียางอะไหล่ให้เรียบร้อยมาดู ด้านหลังกันบ้างค่ะแม็กขอบ18นะคะคันนี้แม็ก6ลูโลโก้ก็อยู่ตรงกลางชัดเจนด้านหน้าเป็นดิสเบรกด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะคะ เนี่ยค่ะก็ยางนะคะสัปดาห์ที่16 22นะคะยางปี22ก็ถ้ายางเก่าเกินไปมีรอยแตกลายงาตรงนี้เราเปลี่ยนเราดูแลให้มาดูด้านท้ายกันบ้างค่ะได้ท้ายเดิมๆนะคะนี่ท้ายเดิมสวยมีกล้องถอยให้ด้วยนะคะที่เปิดด้านนอกก็ เป็นสีดำ เนี่ยค่ะให้ดู ไฟท้าย กันชนด้านท้าย อันนี้เป็นตัว E นะคะเป็นรุ่นตัว E เนี่ยค่ะไฟท้าย แล้วก็ดู เนี่ยค่ะแม็กไลเนอร์นะคะแม็กไลเนอร์ เนี่ยค่ะมาดู ด้านท้าย ให้ดูตัวน็อตต่างๆนะคะคุณลูกค้าขาสนใจยังไงก็สามารถยกหูโทรหาสอบถามได้เลยที่ 0961984963 หรือ 0954864565 นะคะ นี่ให้ดู ท้ายกระบะนะคะท้ายเดิมค่ะนะคะท้ายเดิมๆนี่ ปิดให้เขา มาดู ลายด้านหลังกันบ้างเนี่ยค่ะจะเป็นลาย Black Edition นะคะอันนี้คือแม็กด้านหลังแม็กสวยนะคะไม่มีรอยครูดเลยนะคะถือว่าเจ้าของเดิมเนี้ยขับรถแสดงว่ารักรถนะคะดูแลดีนะคะนี้ดูแลดีดูคัสซีค่ะคัสซีสวยๆเลยนะคะ ช่วงล่างแน่นๆเนี่ยค่ะการันตีสภาพเดิมนะคะก่อนปล่อยเดี๋ยวเราก็จะล้างทำความสะอาดดูแลในส่วนของแบตเตอรี่ให้อีกนะคะแล้วก็ดูน้ำมันเครื่องให้นะคะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ค่ะคุณลูกค้าค่ะเรามี warranty ให้30วันนะคะแล้วก็มีบริการฉุกเฉิน24ชั่วโมงให้ด้วยรถดีไม่ดีค่ะนะคะเอาไปขับ วิ่งไกลๆยาวๆก็รู้แล้วนะคะก็รู้แล้วเนี่ยนะคะ ให้ดู นี่ก็คือ ภายในนะคะได้เป็นเบาะหนังถุงลมนิรภัย2ใบนะตรงนี้ก็จะเป็นเบาะหนังค่ะเดินตะเข็บได้สีส้มตรงนี้ก็เป็นลวดลายที่เป็นเหมือนแบบว่าเป็นผ้านะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power 3ก้านมีฟังก์ชันด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาค่ะนะคะอันนี้คือแผงประตูนะคะนี่มันฝั่งนู้นเลยนะคะเป็นโครเมียมนะคะตรงนี้ก็เป็นตกแต่งด้วยวัสดุ สีเงินนะคะกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะกระจกเป็นกระจกไฟฟ้าอ่ะเดี๋ยวน้ำหนึ่งให้ดูเนี่ยค่ะ ให้ดูแป้นคลัตช์แป้นเบรกนะคะแล้วก็คันเร่งนะคะเนี่ยค่ะ หัวเกียร์นะคะ อันนี้พวงมาลัยก่อนให้ดูพวงมาลัยก่อนเนี่ยค่ะ แล้วก็หัวเกียร์ไม่ช้ำนะคะ มีช่องใส่แก้ว2ช่องคอนโซลด้านหน้าเนี่ยค่ะข้อมูลรถ มาดูข้อมูลรถ Nissan Navara นะคะ 2.5e เป็นตัว Black Edition เป็นตัว Cab ค่ะ 389,000 ปี 2019 จดทะเบียนการใช้งานเนี่ยค่ะพ.ศ. 62 นะคะ จด 20 นะคะ จดปี 2020 เลขไมล์นะคะ ก็อยู่เพียงแค่ 60,000 กับอีก 6,000 โลเท่านั้น คันนี้ได้เป็นกุญแจแบบ เนี่ยค่ะ มีกุญแจสำรองให้นะคะ คันนี้มีกุญแจสำรองให้เป็นกุญแจ push start นะคะ ก็คือ เหยียบ คลัตช์นะคะ แล้วก็กดปุ่ม start เนี่ยค่ะ หน้าจอก็เป็นแบบ 3D นะหน้าจอเป็นแบบ 3D เลขไมล์เนี่ยค่ะ 66,274 โลนะ 66,274 โล แล้วก็ เนี่ยค่ะ ก็มีกล้องถอยให้นะคะ มีกล้องถอยให้ แอร์ก็จะเป็นแบบหมุนอนาล็อกค่ะ รองรับนะคะ CD FM AM ค่ะ การันตีสภาพเดิมเลยนะคะ กระจกมองหลังมีตัวปรับลดแสงค่ะนะคะ มี ที่ใส่ แว่นตานะคะ ไฟนะคะ ไฟเป็น LED ด้วยนะคะ แล้วก็ที่บังแดดนะคะ เนี่ยค่ะ ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้ามีกระจก มีไฟอ่านแผนที่ตรงกลางค่ะ มีไฟตรงกลางให้ การันตีสภาพเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมยังไง ก็สามารถยกหูโทรหาได้ มาเนี่ยค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ล้อด้านหน้าเนี่ยค่ะ ซุ้มล้อสวยๆก็ดูเท่เลยนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน มาดูห้องเครื่องด้านหน้าคันนี้กันค่ะ ให้ดูไฟ อันนี้ค่ะ มาดูห้องเครื่องค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นเครื่องเดิมนะคะ เป็นเครื่องนิสสันเครื่องเดิมๆเลยก่อนปล่อยเราจะดูแลในส่วนของแบตเตอรี่ แล้วก็จะดูแลในส่วนของน้ำมันเครื่องให้นะคะ ดูแลในส่วนของน้ำมันเครื่องให้ อันนี้ก็คือให้ดูตัวน็อตด้านหน้า น็อตสวยค่ะคุณลูกค้าขา ไมล์ 60,000 กับอีก 6,000 โลเท่านั้น เนี่ยค่ะไฟด้านหน้า เนี่ยเป็นตานิสสันก็คือไฟด้านหน้าไฟเดิม คานด้านหน้าค่ะเนี่ยค่ะไม่มีรอยเชื่อมไม่มีรอยตัดไม่มี รอยเชื่อมนะคะไม่มีชนหนัก ไม่มีชนหนักถึงคานด้านหน้าเนี่ยก็ไฟหน้าก็เป็นไฟเดิมนะคะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงก็สามารถยกหูโทรหาสอบถามได้แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงก็ยังคงสภาพเดิมสวยมีมอกอยู่ครบชัดเจนค่ะคุณลูกค้าค่ะเครื่องแห้งๆแน่นๆแบบนี้นะการันตีสภาพเดิมคันนี้เป็น Nissan Navara Black Edition 2.5e เป็นตัวแคปนะคะปี 2019.20 เลขไมล์ 60,000 กับอีก 6,000 โลเท่านั้นนะคะค่าตัว 389,000 ค่ะผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,000 ลูกค้าขาเครดิตดีจัดยอดได้เต็มดันยอดฟรีดาวได้สนใจรายละเอียดยังไงสามารถยกหูโทรหาสอบถามน้ำหนึ่งได้เลยนะคะมีบริการหลังการขายให้ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านมีบริการส่งรถสไลด์ด้วยสนใจยังไงยกหูโทรหาสอบถามได้มั่นใจน้ำหนึ่งได้เลยค่ะที่นี่เปิดมา23 24 ปีแล้วเข้าปีที่4แล้วนะคะ ถ้าหากนำรถออกไปเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งอันนี้ย้ำนะคะนำหลักฐานมาได้เลยเรายินดีซื้อคืนค่ะคุณลูกค้าค่ะแล้วก็รถทุกคันที่น้ำหนึ่งรีวิวปลอดภาระทุกคันค่ะเอาละค่ะคลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ